หยุดเอาหยุดแล้วตั้งสติ ตั้งสติ คิดเอาคิดว่าจำเป็นไหม จำเป็นไหม ถามอย่าลืมถาม
สวัสดียามเช้าเจ้าคนว่าฟังที่เคารพทุกท่านนะเจ้ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยวันนี้จะซึงสังนั่งนั่งกันน้อยนะเจ้ามีตึงเพลงมีตึงเสียงปรบมือมีตึงจิงเกิลที่มันจะสนั่นปันปื้นกันน้อยนะเจ้าสิว่าวันนี้สิถ้าจะมามีอย่างละใกล้เนาะแต่ก็มีเรื่องเฮ้อได้ลักไข่หัวกันนะเจ้าเอาละมารายงานตัวแล้วเรียบร้อยเจ้าสำหรับวันนี้วันจันทร์ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันนี้หยุดชดเชยวันวิสาขบูชานะเจ้าเวลาสองติดกวมกันพอดีพอดีเนี่ยนะเจ้ามันก็เลยจะซึงสังนึ่งนางกันสักเล็กสักน้อยเนาะเพราะว่าเมื่อช่วง เสาร์ติดจันทร์ แล้วก็เป็นวันหยุดแล้วก็มีวันหยุดชดเชยเสาร์ติดจันทร์วันนี้นะแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดชดเชยเหมือนกันนะเจ้าแล้วก็ที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือสภาพอากาศนะเจ้าวันนี้บดบดมืดมืดเนาะฟ้าก็สีจะจุ่มฝนกันหน่อยนะเจ้าจงจาที่บ้านโดนปลายปลายห่างๆนะเจ้าแต่ว่าเมื่อช่วงตะวาวันซืนนี่ก็ในหลากหลายพื้นที่ก็มีจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนกันต้องบอกว่าตึงภาคอีสานตึงภาคเหนือบ้านเฮากันเลยนะเจ้าอ้าววันนี้จะเป็นอย่างไรก็ติดสถานการณ์เนาะรายงานตัวแล้วเรียบร้อยเจ้าพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้ในชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่นะเจ้าเช็คสัญญาณตั้งหน้าปัดวิทยุจุงแล้วเรียบร้อยกับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสองห้า วิทยุคนฮักดินอำเภอฮอดนะเจ้าพอไปถึงช่องทางการไลฟ์ในวันนี้เอาไผ่มาแล้วส่งสติกเกอร์กันมาหน่อยหรือว่าไผ่ที่ยังบรรลุเตื้อวันนี้วันหยุดจงจ้าเจ้าจี้ตีตากันอยู่เนี่ยนะเจ้าก็สามารถ อุกผ้าห่มได้เลยอ่าจงจำได้ว่าตาแมวฮ้องกินข้าวตอนประมาณสัก เที่ยงคืนไปน้อยเนี่ยนะเจ้าแล้วก็อากาศมันจะเย็นๆนะเจ้าหลังจากขั้นเนาะก็เลย เตกพัดลมครบแลบ เรียบร้อยนอนสบายกันหลังจากเที่ยงคืนผ่านไปนะเจ้าส่วน หลังจากนี้วันนี้จะอึบจะอวมก่อเดี๋ยวก็ติดสถานการณ์กันเนาะเจ้าช่องทางการไลฟ์ถ้าเกิดว่ามาแล้วนะเจ้ารายงานตัวตัวกันแล้วกันเนอะอ้าวน้องราเชนมาละเจ้าทักทายแจ้งเอิญน้อง เอฟ ซี แฟนคลับรายงานตัวแล้วขอบคุณนักๆกันเลยนะเจ้าส่วนของ ผู้สนับสนุนหลักในวันนี้เราต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เจ้ากับโครงการเจนเชื่อมใจหูเต้าตันป้องกันบอกต่อเนาะเอาละวันนี้สัปปะเรื่องสัปปะราวมาตั้งเก้ากันที่สภาพอากาศกันก่อนเลยนะเจ้าตั้งส่วนกลางคนมาฟังเจ้ามีประกาศแจ้งเอิญมาว่าระมัดระวังฝนฟ้าคะนองบะเห็บตกแล้วก็ตั้งใต้เนี่ยยังคงมีฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากกันเลยเนอะเจ้าพ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวนี้ระมัดระวังอันตรายกันตัวนะเจ้าหลีกเลี่ยงนะเจ้าในการเดินทางบอกว่าจะเป็นบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็เส้นต่างที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้าพื้นที่ลุ่มต่ำมีข้อจำกัดในการระบายน้ำระบายบัตตันพ้องอาจจะเกิดน้ำท่วมขังกันได้นะเจ้าที่เป่งที่แจ้งก็บอกควรจะอยู่เนาะสิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่มันบักแข็งแรงก็บอกควรจะไปใกล้นะเจ้าและจุ้งก็ต้องดีใจกับตัวเก่านะเจ้า <laughs> เมื่อวันศุกร์แรงๆตะก้อเหียอันเจ้าเกาะมะม่วงอ่าที่มันต่ำๆนะเจ้าอันตะก้อบะเติงกอดไม้เศร้าเจ้าคุณเมื่อฟังก็ได้กันมาสักอ่าห้าหกหน่วยอยู่เหมือนกันนะเนาะเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะยะโบะลงมาแล้วก็แตกแล้วก็บ่ได้กินอะไรนะเจ้าและอันเนี้ยของจุ้งอะเพียงแค่น้อยเดียวบ่ได้จุ้งยังเมาหัวมึงหวางมึงมังเนาะอันนี้ต้องส่งกำลังใจให้กันกับเจ้าหน้าที่เออเจ้าหน้าที่ว่าเกษตรกรกันโดยนะเจ้าที่พอกอยพืชผลทางการเกษตรกันเอาไว้ตัวเนาะส่วนทางใต้นี่ก็มีฝนตกหนักเป็นซัมตี้นะเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ลาดเชิงเขาแม่ตังน้ำไหลกายแล้วก็พื้นที่ลุ่มที่ระบายน้ำบ่เต้าบ่ตันเจ้าเจาะเลิกสภาพอากาศภาคเหนือก็คือวันเนี้ยนะเจ้าสิบสองยังคงมีอากาศร้อนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะเจ้ามีลมแห้งบะเห็บตกฝนตกหนักเป็นซัมตี้ส่วนวันพุธยาวจี้ไปจนถึงวันเสาร์เลยบอกได้กำเดียวว่าฝนฟ้าคะนองสุดติดสุดสัปดาห์ร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักเป็นซัมตี้แล้วก็ลมใต้ความไวลม ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและแน่นอนว่าบัตรติดนี้ก็ติดหน้าแน่นะเจ้าตังกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะเจ้าว่าประเทศไทยย่างเข้าหน้าฝนกันแล้วเรียบร้อยเนอะอ่าฮ้อนตอนเมษานี่บ่าใครต่อใดนะเจ้าคุณว่าหวังแต่ว่าฮ้อนตอนก่อนฝนจะตกนะก็จะ <laughs> หนาอกหนาใจบ่อยากจะคิดถึงว่าเวลาที่มีอ่าฝนทิ้งช่วงเนี่ยนะเจ้าจะมีอยู่เวลาสักประมาณเกือบๆสองเดือนที่หายใจหายคอบ่บ่ทั่วท้องนั่งอยู่บนไดฮ้อนวุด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 แม่เป็นเจ้าเหยนะเจ้าโอ้มีแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ตั้งตอนเหนือของเกาะสุมาตราภูเก็ตสงขลาตรังฮับหูแห่งสั่นสะเทือนนะเจ้าซึ่งแน่นอนว่าบริเวณหมู่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียเตือฮันตีเกิดสึนามินะคุณผู้ฟังก็เกิดพิกัดตัดเนียนเนอะตีส่งผลทำให้แถบภาคใต้ของเฮาเนี่ยนะเจ้าก็ได้รับผลกระทบจากสึนามิดังกล่าวนะเจ้าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะเจ้าเมื่อตอนเกือบสี่โมงแลงตะวันนี้มีแผ่นดินไหวขนาด ห หกจุดสาม ความลึกลงไป สี่สิบเก้า กิโล ตังเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียเจ้า ตังตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ห่างไปจากตังนี้ประมาณเกือบๆห้าร้อยกิโลกรัม ทีนี้ก็มีรายงานว่าประชาชนในหลายจังหวัดของตังใต้เนี่ยได้ฮับหูในแห่งสั่นสะเทือน บอกว่าจะเป็นที่ภูเก็ตสงขลาและกดรังนะเจ้า อันนี้ก็มีการรายงานกันมาแล้วเรียบร้อยอ่ะตังใต้ถ้าเวลาว่ามี แผ่นดินไหวเจ้าเปิ้นก็จะมีการแจ้งเอิ้นแจ้งเตือนส่วนของสึนามิเลยอย่างทันท่วงทีเพราะว่าตังปูนนี่คือถ้าแผ่นดินไหวกำนึ่งก็จะเกิดเหตุกันกับสึนามิเหี่ยส่วนใหญ่เนาะสั่งส่งส่วนตังบ้านเฮาเนี่ยเจ้าเอ่อมีแผ่นดินไหวแล้วแล้วก็มันก็เอ่อยังยังบ่เกยนักหนาป่าป้านเหมือนเตื้อแล้วนะเจ้าเหมือนเตื้อแล้วที่ตึกสตงถล่มเนี่ยเนาะอันนี้ฮับฮู้กันได้ในหลากหลายกันเลยนะเจ้าแต่ก็จะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นแบบเจือๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทั่วทุกภาคของประเทศก็มักจะประสบปัญหา ภัยต่างธรรมชาติที่แตกต่างกันไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ก่อติดสถานการณ์ข้อมูลเนี่ยเจ้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเอาไว้ตัวเนอะเจ้าคุณมาฟังกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนาะทักทายพี่เชาเอื้องตัวนะเจ้าวันนี้มารายงานตัวช่องทางการไลฟ์แล้วเรียบร้อยปลอดภัยดีเนาะขอบคุณนักๆเลยเจ้าส่วนตังห้องข่าวชมรมถ้าจะบ่มีอะไรอย่างประกาศแจ้งเอิ้นก็ต้องขอบคุณนักๆกันเลยหรือว่ามีข่าวสารบริการฝากก็บอกกล่าวกันได้เหมือนปกติธรรมดาทั่วไป แน่นอนเจ้าตะวันนี้วันวิสาขบูชา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะเจ้ามีการจัดพิธีปลูกศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรนะเจ้าในวันวิสาขบูชาเนาะตะวันนี้ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในการปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรนะเจ้าเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่ากันกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะเจ้าสมเด็จพระปฐมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีเนาะประจำปีนี้โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และก็หัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีกันนักหนาป่าป้านกันไปนะเจ้าอันนี้คือต้องบอกว่าพุ่มพร้อมกันไปนะเจ้าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดซึ่ง การจัดพิธีดังกล่าวนี้เนี่ยนะเจ้าสืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเจิญไปปลูกในพื้นที่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพุ่มพร้อมกันทั่วประเทศนะเจ้าเมื่อตะวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันตัวซึ่งได้พระราชทานนามต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ว่าพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรนะเจ้ามีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นการสะท้อนถึงพระราชศรัทธาที่มั่นคงในฐานะพุทธมามกะและก็อัครศาสนูปถัมภกทรงยึดมั่นสืบทอดพระพุทธศาสนานะเจ้าเฮอยังคงยังรากลึกในจิตใจของพระสงฆ์นิกรและแน่นอนเจ้าสำหรับต้นศรีมหาโพธิ์ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความร่มเย็นและก็ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเหมือนกันกับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าก็มี พิธีปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะเจ้าซึ่งก็มีจัดพิธีกันเนาะโดยที่วัดพระธาตุดอยกองหมู่ตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเจ้ามีผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรนะเจ้าได้เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรเนาะอันนี้จุงยกตัวอย่างมานะเจ้าในแต่ละจังหวัดในแถบภาคเหนือเนาะแล้วก็แน่นอนเปิ้นปลูกพุ่มพร้อมกันทั่วประเทศเลยเหมือนที่จังหวัดพะเยานะเจ้าทางด้านนายรัฐพลนราธิศรผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรที่มณฑลพิธีวัดศรีคมคำพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยากันนะเจ้าแน่นอนว่า แต่ว่านี่เป็นวันดีหลากหลายนะเจ้านักหนาป่าป้านกันเลยเนาะในแต่ละพื้นที่ก็มีการ จัดพิธีนะเจ้าสำหรับวันศีลใหญ่ศีลหลวง วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเจ้าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำพุทธศาสนิกชนนะเจ้าร่วมพิธีถวายน้ำสงฆ์พระบรมธาตุดอยสุเทพแล้วก็พิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชากันไปนะเจ้าซึ่งตะวันนี้นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นประธานประกอบพิธีถวายน้ำสงฆ์เจ้าพระบรมธาตุดอยสุเทพและผ้าไตรพระราชทานในงานประเพณีไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพซึ่งแน่นอนว่าเมื่อแลงวันเสาร์จะวันที่สิบเนาะก็มีประเพณีเตียวขึ้นดอยกันนะเจ้าคุณผู้ฟังซึ่งก็จะไปเจ้าจี้ตีตาเอาในวันตะวันวานนี้เนาะสิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วก็มีพิธีต่างศาสนากันนักหนาป่าป้านกันไปนะเจ้าอ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่แจ้งเอิ้นกันมาเมื่อตะวันวาเหมือนกับพิกัดตัดนี่เจ้ามีเวียนเทียนวิถีใหม่เจ้าต้นไม้คือธรรมะที่วัดป่าดาราภิรมย์จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ตะวันนี้เจ้าวัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดกิจกรรมเจ้าเวียนเตียนด้วยต้นไม้โอ้งดงามแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาโดยมีพระครูอ้อจากวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะยุติธรรมและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมในที่นี้อย่างนักหนาปะปานกิจกรรมนี้นะเจ้าโดยความร่วมมือระหว่างวัดป่าดาราภิรมย์กับมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมการทำบุญวิถีใหม่เจ้าด้วยการปลูกต้นไม้แทนการจุดธูปจุดเทียนเนาะโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรมณีหรือว่าความร่มเย็นเป็นสุขให้ปิ๊กคืนสู่ธรรมชาติและก็ชีวิตมนุษย์อันเป็นการสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างธรรมะและก็สิ่งแวดล้อมในกุมิติกันตัวนะเจ้าและแน่นอนว่า กิจกรรมในเตื้อนี้เนี่ยเปิ้ลบอกว่าเป็นเตื้อที่สองละเตื้อแรกจัดขึ้นเมื่อวันมาฆบูชานะจ๊ะแล้วก็เตื้อนี้เตื้อที่สองวันวิสาขบูชาเนาะแล้วก็เป็นการรณรงค์ลดการใช้เตียนแส้เตียน ไขซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของมลพิษทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เป็นการส่งเสริมเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ลดปัญหาฝุ่นควันในสังคมกันตัวนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าตึงธรรมะนะเจ้าแล้วก็สิ่งแวดล้อมอยู่ตัวกันไปเป็นเรื่องปกติดีตามธรรมชาติแล้วมันก็จะงอกงามต่อเนื่องกันไปติกๆแต้วๆนะเจ้าและเชื่อว่าในปีในในวันต่อๆไปในวันศีลใหญ่ศีลหลวงต่อไปก็จะมีกิจกรรมดีๆจะอีเนาะ เจ็ดโมงกับแฮมสี่สิบห้านาทีเจ้าวัดเจดีย์หลวงแจกผักฟรีวันวิสาขบูชากว่าสามสิบตันเจ้าช่วยเจ้าสวนกันไปเนาะ ตะวันนี้สิบเอ็ดพฤษภาคมเจ้าตัดกันกับวันวิสาขบูชาบริเวณข่วงวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่แต่ด้วยบรรยากาศแห่งบุญและก่อนน้ำจิตน้ำใจเจ้าเมื่อมีการแจกผักสดฟรีให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาทำบุญแล้วก็เวียนเตียนโดยผักที่นำมาแจกนี่คือสามสิบตัน เติมศูนย์ไปหสามตัว สามหมื่น กิโลกรัมเนี่ยนะเจ้าได้รับการถวายโดยผู้มีจิตศรัทธาหลังจากที่ได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของเจ้าสวนในภาคเหนือที่กำลังประสบปัญหากันกับผลผลิตตกต่ำจะอีละเจ้าผักที่นำมาแจกนะเจ้านั่นก็คือพริกหยวกพริกหนุ่มพริกเขียวพริกแดงพริกแด้โอทกนักหนาปะป้านบ่ฟักเจ้าบ่ฟักแก้วกะหล่ำบะแตงเนาะแล้วก็ผักสดอื่นๆบรรจุใส่ถุงขนาดน้อยนะเจ้ายังเป็นระเบียบเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงเอาคนปกก็ว่ากันไปเนี่ยเนาะร่วมแหงร่วมใจโดยพระสงฆ์สามเณรแล้วก็อาสาสมัครที่มาช่วยกันแพ็คผักแพ็คผักตั้งแต่ยังบัดเจ้าบัดแจ้งเตือเพื่อจะได้ตันแจกให้กับช่วงทำบุญของเมื่อไงตะวันนี้วันวิสาขบูชาซึ่งกิจกรรมในเตื้อนี้นะเจ้านำโดยพระครูออดวัดเจดีย์หลวงซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้เดินทางไปยังพื้นที่เกษตรในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ปะหันว่าเจ้าสวนจำนวนนักนะเจ้าสละละไว้เหี่ยเบอะเหี่ยเบอเน่าไปเลยเจ้าเพราะว่า ขายบัดได้อะคุณผู้ฟังเจ้าเต็มขายก็บัดเต้าตื่นบัดเต้าฮอนบัดได้อย่างสักอย่างเนี่ยเนาะ ท่านก็เลยได้เปิดพื้นที่วัดให้เป็นศูนย์กลางฮับผักและก่อการกระจายต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนพร้อมตึงเป็นการส่งต่อบุญกุศลให้ตึงคนให้ตึงคนฮับเนาะบรรยากาศก็เลยโอ้บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็ความอิ่มอกอิ่มใจตึงจากเจ้าเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวนะเจ้าที่มาร่วมทำบุญก็รู้สึกซาบซึ้งกับกิจกรรมตีนอกจากจะสืบสานประเพณีทางศาสนาแล้วเนี่ยยังสะท้อนให้หันถึงพลังของชุมชนที่บะละบะขว้างกันนะเจ้ายามตุกยามยากเนาะคุณผู้ฟังเจ้าสุดยอดเลยเนอะ ข่าวฝากประกาศแจ้งเอิ้นกันมาสำหรับการประกาศปิดน้ำตกหมอกฟ้าชั่วคราวกันเจ้าหลังจากอาคารบริการพังเสียหายอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเจ้ามีการประกาศปิดน้ำตกหมอกฟ้าแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่เป็นการชั่วคราวกันก่อนนะเจ้า เนื่องจากว่ามีพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสร้างความเสียหายต่อสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวนะจ๊ะและพายุตีปัดมาอย่างแรงก็เลยยังให้ต้นไม้หลายต้นต้นใหญ่ๆนะเจ้าก้นทับอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็ห้องน้ำได้รับความเสียหายเพื่อก็เลยบอกว่าปิดก่อนเนาะนะเจ้าตั้งเมื่อตะวันนี้เป็นต้นไปยังบ่มีกำหนดเปิดเตื้อจนกว่าจะซ่อมแซมแล้วเสี่ยงละบ่ สถานการณ์ปิกเข้าสู่สภาวะปกติแล้วบ่เดี๋ยวจะเอิ้นให้ได้รับหูรับทราบกันแหมยกแหมรอบนะเจ้าอ่ะก่อนที่จะไปยังข่าวแหมทันเลินนึงนะเจ้าคุณผู้ฟังก็มาติดตือเนืเนื่องกันที่สสกู๊ปพิเศษ <laughs> สคริปต์สกู๊ปพิเศษเจ้าซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสตุ้งสตางค์ที่เขาเก็บมาตึงชีวิตก็หายไปเพราะกดลิงก์เดียวตอนแม่แรงนี่ฟังข่าวเจ้าคุณผู้ฟังปรากฏว่ามีกลุ่มคนมาหาที่บ้านป้าลุงคนหนึ่งบอกว่าเอาสตางค์มาไปถอนเอาสตางค์มาเอาไปกวดสอบกันก่อนเพราะว่าเขาสืบรู้มาว่าสตางค์ของลุงเนี่ยผ่านการฟอกมาซึ่งมันเป็นสตางค์สีเทาแน่นอนป้าลุงสุมาเจ้าบอกหูเรื่องบอกหูราวไปเบิกมาเจ้าสองล้านปลายเลี่ยมเล็ดแม่เป็นเจ้าเป็นนายเฮยเตอะ
วันนี้เสนอตอนเงินเก็บทั้งชีวิตหายไปเพราะกดลิงก์เดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงภัทรนันท์คำปวนนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน ประจำสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ผู้กองมีการมาแนะนำนะคะ วิธีการสังเกตพฤติกรรมของแก๊งมิจฉาชีพค่ะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีป้องกันนะคะ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพค่ะ ก็ในส่วนของการกดลิงก์นะคะ หรือการเรียกว่าดูดเงินออกไปนะคะ ก็คือส่วนใหญ่อะค่ะ แก๊งมิจฉาชีพค่ะ จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหายค่ะ จากนั้นนะคะ อาจจะหลอกเป็นการไฟฟ้าบ้างการประปาบ้าง แล้วก็บอกว่าอาต้องการคืนเงินค่ามิเตอร์บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผู้เสียหายก็เข้าใจค่ะว่าเป็นลิงก์ของการไฟฟ้าหรือการประปาค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามิจฉาชีพอะค่ะมีการใช้ชื่อเหมือนโดเมนเนมอะค่ะคล้ายกับทางของการไฟฟ้าหรือการประปาค่ะ แล้วเมื่อผู้เสียหายกดเข้าไปแล้วค่ะ โทรศัพท์ของผู้เสียหายจะค้างค่ะ พอค้างเสร็จปุ๊บอะค่ะอาจจะใช้การไม่ได้ ซึ่งเขาก็จะไม่รู้ค่ะว่าอ่ามันมีการทำอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์เขาบ้างหรือเปล่าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะค่ะในอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อโทรศัพท์ของผู้เสียหายอะค้างไม่สามารถทำอะไรกับโทรศัพท์ของตัวเองได้อะค่ะ คนร้ายค่ะก็จะมีการเข้าแอปพลิเคชันธนาคารค่ะ ในโทรศัพท์ของผู้เสียหายค่ะ แล้วมีการโอนเงินออกไปค่ะ โดยที่ผู้เสียหายไม่รู้ตัว ซึ่งผู้เสียหายส่วนใหญ่อะค่ะ ที่ตกเป็นแก๊งของมิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ มักจะตั้งรหัสความปลอดภัย หรือว่ารหัสผ่านแอปพลิเคชันธนาคารนะคะ เป็นรหัสง่ายๆ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือเป็นวันเดือนปีเกิดของตนเอง หรือเป็นเลขหกตัวท้ายของบัตรประชาชนแบบนี้ค่ะ ทางมิจฉาชีพอะค่ะก็จะสามารถเข้าแอปพลิเคชันธนาคารของผู้เสียหายได้ง่ายค่ะ ซึ่งบางครั้งอะค่ะ เมื่อมีการโอนเงินนะคะหมดบัญชีของผู้เสียหายทุกบัญชีแล้วค่ะ มิจฉาชีพค่ะจะมีการเข้าไปยังบัตรเครดิตต่างๆ ของผู้เสียหายที่มีการผูกไว้กับบัญชีธนาคารค่ะ จากนั้นจะทำรายการเบิกถอนเงินสดออกมาค่ะ เมื่อผู้เสียหายค่ะถูกตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้แล้วอะค่ะบางคนนะคะก็ยังจะต้องใช้หนี้ในส่วนของดอกเบี้ยบัตรกดเงินสดของธนาคารด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะหากตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะก็สามารถแจ้งความได้ผ่านทาง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ได้เช่นกันค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะข้อแนะนำเลยก็คือปัจจุบันค่ะทางธนาคารต่างๆค่ะหรือทางหน่วยงานรัฐต่างๆค่ะจะไม่มีการส่งลิงก์ค่ะผ่านข้อความให้กับทางประชาชนทั่วไปค่ะหากมีการได้รับลิงก์ค่ะในส่วนของค่าไฟฟ้าบ้างค่าประปาในการจะคืนเงินหรือหน่วยงานรัฐต่างๆค่ะอย่าเพิ่งหลงเชื่อและกดลิงก์พวกนี้ค่ะให้ทางแนะนำให้ทางประชาชนค่ะเข้าไปติดต่อหน่วยงานนั้นๆได้โดยตรงเลยค่ะว่าลิงก์ที่เข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ของทางประชาชนเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นการหลอกลวงจากแก๊งมิจฉาชีพค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่ สมาคมสื่อจามเทวีลำพูน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
แม่ก้อยพอให้ดีๆกันแล้วกันเจ้าคุณผู้ฟังเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยมันยังคงมีอยู่สำหรับเออมิจจี้มิจฉาชีพตึงหลายตึงแหล่เนี่ยเนาะตึงบอยู่บย่างกันเจ้าเออ ไม่เป็นเจ้าเป็นนายเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังกันตัวเนอะสตุ้งสตางค์หามาได้เออกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนาะคุณผู้ฟังเนาะขอบคุณนักๆเลยเจ้า เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมรายงานตัวแล้วเรียบร้อยแห่งประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีส่งท้ายเจ้ามากันตี้อืม เรื่องราวนี้ เอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสภ.แม่อายเจ้าโตยรวบหนุ่มปั่นรถถีบและก็ไปลักรถเครื่องหนีแต่ก็หนีบับบ้นนะเจ้าโดนรวบตัวกันไปแต่วานนี้โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกประดิษฐ์ติ๊บมานะเจ้าทางด้านผู้กำกับของสภ.แม่อายได้นำปาเจ้าหน้าที่นะเจ้าได้ ไปกวดยับนะซึ่งมีคนไปแจ้งไว้ว่ารถเครื่องหายเนี่ยนะเจ้าเปิ้นออกติดต่อมถมตัวแล้วก็กวดสอบพื้นที่ตามใกล้ตามหิมจนในที่สุดแล้วก็สามารถรวบตัวได้คุณผู้ฟังเจ้าอ่ายังแขวนกันน้อยซึ่งผู้ที่แจ้งหายก็รถเครื่องได้ปิกคืนนะเจ้าส่วนผู้ที่ก่อเหตุก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปยังคงอยู่ในบรรยากาศของรถราเจ้าคุณผู้ฟังอันนี้ก็รถเก๋งถึงคราวเคราะห์ปอดิบปอดีรถเครื่องตัดหน้าเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่บอลเจ้าหน้าที่ได้จิแจ้งกันตัวนะเจ้าสำหรับการแก้ไขปัญหาจุดยูเทิร์นจุดไม้รถเนาะผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อตอนเที่ยงวันนะเจ้าพิกัดสถานีตำรวจภูธรภูซางได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณจุดยูเทิร์นเนาะถนนสายหลักบ้านดอนสี่ชุมหมู่สิบสองตำบลสุบวงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาซึ่งก่อฟังลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะเจ้าเมื่อไปฮอดไปเติมก็ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีแดงกันนึ่งนะเจ้าสภาพตั้งหน้าก็คือยุยอบยุยีเหมือนกันนะเจ้าหม้อน้ำแตกเนาะคนขับอายุสามสิบเจ็ดเป็นเจ้า ตำบลภูสางเนี่ยเราเจ้ายืนท่ากอยฮื้อปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็แฟนเปิ้นก็ได้รับบาดเจ็บเนาะทีนี้จุดนี้ก็ยังคงมีรถเครื่องนะเจ้าและก็คนขับอายุสิบห้าอืมได้เจ็บสาหัสเจ้าคุณผู้ฟังเป็นเจ้าตำบลเชียงแรงเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงยากันไปแล้วเรียบร้อยเนาะซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นนะเจ้าเปิ้นบอกว่าคนขับรถเก๋งอ่ะจะปิกบ้านอ่าและจะไปยังจังหวัดเชียงใหม่มาฮอดมาตึงพิกัดตัดนี่นะเจ้ารถเครื่องเนี่ยอ่า ชิดซ้ายมาก่อนแล้วก็จะหักเลี้ยวมาผลักขวาในช่องยูเทิร์นคุณผู้ฟังเจ้าก็ถือว่าการเป็นการตัดหน้าคือรถเก๋งอยู่ขวาอยู่แล้วเนาะอ่าแล้วก็รถเครื่องอยู่ซ้ายสุดทีนี้พอตึงตาไฟเขียวแล้วบอเนาะรถเก๋งก็จะไปซื้อ <laughs> รถเครื่องก็แงะตัดหน้ามาเพื่อจะยูเทิร์นเอ้ยทมแม่เป็นเจ้าเป็นนายเตอะนะเจ้าเปิ้นก็เลยบอกว่าเอ๊ะเนี่ยใดดีกับช่องทางหยุดเทิร์นตัดนี้อยากจะให้ใครเฮือมีการแก้ไขกันแบบเป็นแต่เป็นว่านะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ต้อง พอแล้วล่ะเจ้าดึงตึงคนขับตึงคน นั่งตึงคนใจถนนหลายอันหลายอย่างจุ้งเคยปะเจือขนาดเลยเจ้าเนี่ยรถใหญ่นี่ก็เหมือนกันนะเจ้าเปิดไฟจะเลี้ยวทางซ้ายแต่ก็เลี้ยวขวาไปหายหายจ้อยจะอี้ก็มีนะคุณผู้ฟังนะแล้วก็ยังจะมี จุดยูเทิร์นในลักษณะจะอี้เหมือนกันนะเจ้ามันเป็นเฮาจะยูเทิร์นอะแล้วก็มันจะตีแฝกันมาเอ้เนาะเฮาเฮาจะเวลาเฮาเฮาจะไปตรงปูนเขาก็จะยูเทิร์นไอ้ที่อยู่ภาคซ้ายเฮาก็จะยูเทิร์นปิกไอ้เฮาก็จะแงะขวาไปอ่ะมันมีหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นต้องแบบตั้งสติให้ดีนะเจ้าเมื่อ ติดไฟแดงอยู่แล้วก็จะแม่จะไฟเขียวถ้าเกิดว่าอยู่ในแถวหน้าสุดเนี่ยนะเจ้าจะต้องสังเกตสังกาบอกให้ดีแล้วว่าสถานการณ์ตัดท่านเนี่ยเฮาเปิงป้าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีอย่างใดโดยโดยโดยต้องใจสติแบบแต๊ๆว่าว่ากันเลยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุเหมือนที่ได้หูได้หันกันนี้มาเนาะ สี่นาทีส่งตายเจ้าคุณผู้ฟังภาคประชาชนก็มีการ มาเปาะมาหอมตัวกันเคลื่อนไหวเฮ่งในการจัดการสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกกันนะเจ้า และแน่นอนว่า เขตเทศบาลนครเชียงรายกลุ่มศิลปินขัวศิลปะประมาณสามสิบคนมีการจัดเปาะหอมตัวกันนะเจ้าเวิร์กช็อปเนาะตีบอกว่าภาพน้ำกกมันเหมือนเดิมแล้วนะเจ้าประเดี๋ยวนี้หลังจากที่ มีการอู้จากันมาแบบเมินเซินนักหนาป่าบ้านแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าบ่าแก้ไขในความเป็นรูปธรรมอย่างทันท่วงทีมาอันมันก็จะมันก็จะเป็นจี้ปะตะมันอาจจะหนักหนาไปเหลือนี่ตั้งแต่กันแหมนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กันกับในกู้ภาคส่วนนะเจ้าของตึงจังหวัดตึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนกลางนะเจ้าที่จะได้ลงมาแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีเนาะ ยังคงอยู่ที่เจียงไฮ้เจ้ามีการเริ่มรื้ออาคารหิมแม่น้ำสายเพื่อแปลงผนังกั้นน้ำท่วมกันแล้วนะเจ้าอันนี้เมื่อวันเสาร์เจ้านายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดได้ พุ่มพร้อมกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะเจ้าได้ช่วยกันรื้อถอนรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในพื้นที่กาดสายลมจอยแมะกันกับลำน้ำสาย แม่น้ำพรมแดนไทยเมียนมากันเจ้าสำหรับการรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างในเตื้อนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือนะเจ้าจากหลากหลายหน่วยงานเนาะเพราะว่าถ้าเกิดบ่รื้อบ่ถอนแล้วนะเจ้ามันจะส่งผลถึงอ่าเปิ้นฮ้องอย่างเจ้าไปเกิ้งเนาะต่างน้ำไหลเพราะถ้าเกิดว่ามันมีไอ้อย่างเกิ้งอย่างอยู่ในน้ำมันก็จะบัดไหลไปอย่างทันท่วงทีมันทีนี้มันส่งผลไหลบะตานมันก็คว้าโล้นคว้าคว้าออกตังนอกตังป้างเหมือนกับเหตุการณ์ที่ปะกันมาในช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะแบบจัดหนักกันเลยเนี่ยเนาะส่งกำลังใจให้กันกับทุกทีมกันตัวเนอร์เจ้าคุณผู้ฟังโอ้ยวันนี้เวลาเสี่ยงแล้วของแต่เจ้าเดี๋ยววันพุธมาใหม่ขอบคุณสำหรับสองช่องทางการติดตามรับชมรับฟังตึงช่องทางการไลฟ์แล้วก็หน้าปัดวิทยุกันตัวนะเจ้าขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีในการโฮมลิงก์สัญญาณนะเจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ คุณผู้ฟังทุกท่านนะเจ้าวันนี้ขอมีความสุขกันกับกู้ภารกิจแดดแมนมาหน่อยละเจ้า สุดที่สุดสัปดาห์นี้ระมัดระวังฝนยังคงตกหนักกันอยู่ด้วยความห่วงใยพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลเจ้าจุ้งจากปุชยาพร้อมน้องๆทีมงานปารายการร่ำลากันไปก่อนสวัสดีเจ้า